เริ่มยัง
เริ่มเลยครับ
อันนี้หลังจากที่วิดีโอครั้งที่แล้วไปอัดโช้คมานะครับ เราก็เลยเปลี่ยนล้อแม็กมา ล้อแม็กอันนี้จริงๆมันเป็นของ Mazda 3 ขอบ 16 นะครับ ใช้ยางเบอร์ 19545 มั้ง 16 ข้างหน้าไม่ติด ถ้าใส่แม็กบางรุ่นจะติดไอตัวบังฝุ่นของมอเตอร์อันนี้มองไม่เห็น ก็คือใช้ได้แค่เฉพาะบางรุ่นล้อแม็ก บังเอิญอันนี้มันใส่ได้ แต่ข้างหลังติดครับ ข้างหลังติดก็เลยต้องใส่ spacer รองออกมา ใส่ spacer ข้างละ500ก็เบ็ดเสร็จทั้งหมดนี่ รวมยางรวมแม็กก็ไม่กี่ตังค์อ่ะทีนี้ ที่มีเพิ่มจากครั้งที่แล้วไปก็คือ มีคนขายไอ้นี่อยู่บน Facebook เป็นผ้าคลุมเบาะ ราคา 2,200 นี่นิ่มอ่ะเดี๋ยวให้นายแบบลองไปนั่งดูซินิ่มสบายเทียบกับของเดิม ใส่แค่ข้างนี้เพราะส่วนใหญ่จะให้คนนั่งนี้สบายเป็นไงบ้าง
นิ่ม
นิ่มไหมแต่ถ้าจะปักเป็น
มันฟูครับ
Fomm มันจะเสียตังค่าปักเพิ่มอีกเท่าไหร่จะไม่ได้ละ80ยังไงนะ อันนี้เรียกเป็นสีเขาเรียกว่า Normandy Red ไงดีไหมสวยไหม
สีแบบเลือดหมู
ส่ วนอีกข้างหนึ่งพอดีรถไม่ค่อยได้ขับเอง อีกข้างหนึ่งก็เลยใช้เป็นผ้าคลุม นี่มันชอบล็อกเองนะ อันนี้ใช้เป็นผ้าคลุมแบบ100 กว่าบาท สั่งจีนมาใส่คลุมได้พอดีเป๊ะ เดี๋ยวให้ดูล้อ ใส่แล้ว เต็ม16ดีกว่า15เยอะ ออกตัวล้อไม่ฟรีเหมือนเดิม แต่ว่าวิ่งเร็วๆ80แล้วนิ่ง โอเค ตอนนี้เรากำลังมาลองล้อ วงเลี้ยวจะกว้างขึ้นนิดนึง แล้วก็ตอนออกตัวมันจะไม่ล้อฟรีฟึบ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  จะลองโดดตัวหนอนดูว่าเป็นยังไงบ้าง
Very smooth.
คือจริงๆความรู้สึกมันนิ่มไม่รู้เป็นเพราะว่าไอ้ตัวรองเบาะเราหรือเปล่านะพอใส่ตัวรองเบาะมันก็รู้สึกรถนิ่มขึ้นแต่ไม่รู้จริงๆมันนิ่มเพราะช่วงล่างกับยางหรือว่าเฉพาะเบาะ มันรวมๆกัน ก็คือพอใส่ ตัวรองเบาะใส่อัดโช้คเบอร์10ให้มันแข็งเปลี่ยนยางกับล้อให้มัน ใหญ่ขึ้นทุกอย่างมันนิ่มไปหมดเลยตอนนี้เหมือนนั่งแบบ เหมือนนั่งเอาติดเลย ก็คือเวลาพอปล่อยพอเข้าเกียร์ดีแล้วปล่อยเบรกรถมันจะไม่ค่อยไหลไปข้างหน้าเหมือนเดิมเพราะล้อมันคงใหญ่และหนักขึ้น แต่ว่า มันก็ดีเวลาโค้งเลี้ยวแล้วเราไม่ต้องแบบล้อฟรีเหมือนเดิมพวงมาลัยเหมือนจะหนักขึ้นด้วยใช่ไหม มันจะหนักขึ้น
หนักขึ้น
โอเค บาย
เจอกันวิดีโอต่อไปครับ